หนึ่งความรักฟรีๆออกกล้องยังไงไม่ต้องยิงแอด เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมบ้างล่ะคะว่าทำไมบางคนเนี่ยไม่ว่าจะก้าวย่างไปทำไหนทำอะไรหรือ present อะไรหรือจะขายอะไรหรือไม่ขายอะไรก็มีแต่คนสนใจและเป็นที่น่าสนใจ อย่างเช่น สตีฟ จ็อบส์ แจ็ค หม่า เจฟ เบโซหรือแม้กระทั่งที่ตอนนี้ที่ดังที่สุดนั่นก็คืออีลอน มัสก์ ไม่ว่าเขาจะย่างก้าวไปทำอะไรหรือจะผลิตอะไรใหม่หรือว่าจะไม่ได้ทำอะไรแค่เป็นชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยแค่นี้ก็มีแต่คนสนใจใช่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าหน้าเขาชื่อเขาและเอกลักษณ์ประจำตัวของเขาทำให้ทุกคนจดจำได้ ใช่แล้วล่ะค่ะ ทอฟฟี่กำลังพูดถึง personal branding ซึ่ง personal branding เนี่ยก็หมายถึงหน้าเราชื่อเราและเอกลักษณ์ของเราซึ่งสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถขโมยได้และเป็นสิ่งที่อมตะเพราะว่าจะอยู่กับตัวเราไปจนเราตายเลยไม่ว่าเราจะผลิตสินค้าอะไรขึ้นมาใหม่หรือเราจะใช้ชีวิตอะไรหรือไม่ใช้ชีวิตอะไรหรืออย่างบางคนอย่างเคทมิดเดิลตันหรือว่าพระราชินีควีนอลิซาเบธเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ขายเป็นสินค้านะคะแต่ว่าไม่ว่าจะทำกิจวัตรอะไรเนี่ยก็มีคนสนใจและอย่างเสื้อที่ท่านใส่ก็เป็นอย่างเช่นเป็นแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็จะ ขายดิบขายดีด้วยเพราะว่า มันเป็นเพราะเรื่องของความรักที่ทุกคนมีให้เขาเป็นเรื่องของความสนใจที่ทุกคนมีให้เขาคนที่ได้รับความสนใจจากความรักข้างในจิตใจที่เขานั่งอยู่ในใจของคนเนี่ยไม่ว่าเขาจะทำอะไรใหม่ อีกกี่ครั้งหรือจะล้มลุกคลุกคลานสักแค่ไหนก็ยังมีคนสนใจเหมือนเดิมและมากขึ้นกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะเป็นอมตะอยู่ได้นานอยู่ได้ตลอดไปเลยล่ะค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจออร่าหน้ากล้องเสน่ห์หน้ากล้องเสน่ห์ออนไลน์ก็ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้หรือว่า Line แอด Facebook หรือว่าใน TikTok ก็ได้นะคะ